สวัสดีครับ ขอต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนฟิสิกส์นะครับ กับครูกิฟต์คนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นคาบที่ 5 แล้วนะครับ ก็จะอยู่ในเรื่องของคลื่นเหมือนเดิม คาบก่อนหน้านี้เราก็จะพูดถึงพฤติกรรม ลักษณะของคลื่น ความหมายของคลื่น ประเภทของคลื่น การหาความเร็วใช่ไหมครับ เดี๋ยวคาบนี้เนี่ยเราก็จะขึ้นถึงพฤติกรรมของคลื่นนะครับ ว่าคลื่นเนี่ยมีสมบัติหรือพฤติกรรมยังไงบ้าง ไปดูข้อแรกกันก่อนนะครับ ข้อที่ 13 ข้อนี้ก็ให้ เชือกนะครับ แกว่งด้วยนะครับ แบบ Simple Harmonic เนาะแล้วก็ทำให้เกิดคลื่นบนเส้นเชือกนะครับ โดยมี amplitude 10 เซนติเมตรปรากฏว่าเกิดคลื่น 2 ลูกนะครับ ในเวลา 0.2 วินาที Amplitude นะครับ amplitude คือระยะ นะครับ ตรงนี้เองนะครับ หรือจะดูตรงนี้ก็ได้นะครับ เกิดคลื่น 2 ลูกนะครับ คลื่น 2 ลูกก็คือ ลูกที่ 1 ลูกที่ 2 แบบนี้นะครับ ในเวลา 0.2 วินาที จงหาความถี่นะครับ เราจะหาความถี่ได้เนี่ย เราจะต้องทราบ ความเร็วแล้วก็ทราบแลมดาถูกไหมครับ ข้อนี้ให้ความเร็วมาไหม ข้อนี้ไม่ได้ให้ความเร็วมานะครับ แต่เราสามารถหาความเร็วได้จาก s ส่วนด้วย t นะครับ เราจะต้องทราบแลมดาก่อน แลมดานี้เนี่ยดูไม่ยากนะครับ แลมดาก็คือระยะนะครับ จากสันคลื่นถึงสันคลื่นนะครับ แลมดาก็จะเป็น 4 เซนติเมตรนะครับ พยายามเขียนหน่วยกำกับไว้ด้วย เพราะว่าเราจะได้ไม่พลาดนะครับ เวลาแทนหน่วย ข้อนี้หาความถี่ใช่ไหมครับ ก็แทนลงไปเลย f ก็จะเท่ากับนะครับ s ส่วน t นะครับ แล้วเอาแลมดาไป หารด้วย ก็จะเป็น s ก็คือระยะทางที่คลื่นเดินทางมาถึงตรงนี้ เขาบอกว่าใช้เวลาเท่าไหร่คะ 0.2 วินาทีนะครับ ก็แทนเข้าไปเลย 8 นะครับ นะครับ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ 10 นะครับ 10 เฮิรตซ์นั่นเอง ข้อนี้ไม่ยากเนาะ 10 เฮิรตซ์นะครับ ต่อมาความเร็วของคลื่นเป็นเท่าไหร่เราก็หาความเร็วได้นะครับ จาก v เท่ากับ จะ s ส่วน t หรือ f lambda ก็ได้นะครับ ครูลองใช้ f คูณ lambda ดูแล้วกันเนาะ f ก็จะเป็น 10 นะครับ lambda คือ 4 อย่าลืมคูณด้วย 10 กำลังลบ 2 นะครับ ก็จะได้เป็น 0.4 นะครับ เมตรต่อวินาทีนั่นเอง โอเคนะข้อที่15นะครับ ระยะกระจัดตามแนวราบที่ทำให้ความเร็วของอนุภาคเป็นศูนย์นะครับ อนุภาคเนี่ยถ้าเราดูที่ตำแหน่งหนึ่งนะครับบนกราฟสมมุติครูดูตำแหน่งนี้ก็ได้ ตำแหน่งนี้ก็จะมีการสั่นขึ้นสั่นลงแบบนี้ถูกไหมทุกที่เลยนะครับขึ้น นะครับลงคือตรงกลางคือตรงนี้ขึ้นแล้วก็ลงแบบนี้นะครับทุกที่เลยขึ้นแล้วก็ลงนะครับถามว่าตำแหน่งไหนที่ความเร็วเป็นศูนย์นะครับการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic เนี่ย ครูเคยบอกแล้วว่าการเคลื่อนที่กลับไปกลับมานะครับ Simple Harmonic เนี่ยตำแหน่งที่ความเร็วเป็นศูนย์นะครับคือตำแหน่งปลายถูกไหม ส่วนตำแหน่งที่ความเร็วมากที่สุดก็จะเป็นตำแหน่งสมดุลใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะเป็น V max นะครับ ดังนั้นข้อนี้เขาถามตำแหน่งที่ความเร็วเป็นศูนย์ดังนั้นเราต้องตอบตำแหน่งปลายนั่นเองตำแหน่งปลายของคลื่นก็จะมีตำแหน่งที่เป็นสันคลื่นกับเป็นท้องคลื่นนะครับถ้าเป็นสันคลื่นก็ไปไล่ดูเลยสันคลื่นก็จะมี ที่เท่าไหร่ครับ1ใช่ไหมครับท้องคือ3 5 7นะครับก็จะมี1 3 5 7ที่ความเร็วเป็นศูนย์นะครับความเร็วของอนุภาคเป็นศูนย์แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีความเร็วลงมานะครับเป็นศูนย์แป๊บหนึ่งนะไม่ได้เป็นศูนย์ตลอดนะครับ ข้อใดถูกต้องสำหรับจุดที่เฟสตรงกันนะครับจุดที่เฟสตรงกันนะครับจากกราฟนี้เนี่ยเราดูง่ายๆคือจุดที่เฟสตรงกันก็จะเป็นจุดที่ทำไมครับ อยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับแต่มันอยู่คนละที่เท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็เฟสตรงกับตรงนี้ถูกไหม ตรงนี้นะครับก็จะเฟสตรงกับตรงนี้นะครับดังนั้นตำแหน่งที่เฟสตรงกันเนี่ยนะครับ มันจะห่างกัน1ลูกคลื่นพอดีนะครับ ทบทวนนะ เฟสตรงกันนะครับห่างหนึ่งลูกคลื่นนะครับ ห่างกันก็คือ1แลมด้าก็ได้หรือ2แลมด้าหรือ3แลมด้าก็ได้นะครับ หรือเราจะเรียกว่าห่างกันด้วยมุมนะครับมุมทีละ2พาย4พาย6พายนะครับไปเรื่อยๆหรือจะห่างกันนะครับถ้าเราดูเป็นคาบเนาะก็จะเป็นคาบ1คาบนะครับ2คาบ3คาบไปเรื่อยๆนะครับดูได้3แบบเนาะก็ไปดูกันว่าอันไหนใช่ที่สุดนะครับ อันที่1แต่ละจุดมีเฟสต่างกัน 2n พายนะครับก็คือเติม n เติมเข้าไป1 2 3นะครับข้อนี้ก็ถูกต้อง ตอบเลย ไวจังนะครับโอเคลองเช็คข้ออื่นดูนิดนึงว่าทำไมคะ มันผิดหมดจริงหรือเปล่านะครับ แต่ละจุดมีเฟสต่างกัน 2n บวก1นะครับ ก็จะเป็น1พายนะครับ3พาย5พาย อันนี้เป็นเฟสเขาเรียกเฟสตรงกันข้ามเนาะ อีกอันนึงนะครับ เฟสต่างห่างกันที่ระยะแลมด้าส่วน2 3แลมด้าส่วน2นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเฟสตรงข้ามเหมือนกัน แล้วก็จุด เวลาต่างกันคาบส่วน2นะครับ 1.5 คาบ 2.5 คาบไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นเฟสตรงกันข้ามเหมือนกันนะครับ โอเคเนาะ ตอบข้อที่1นะครับ เห็นไหมไม่ยากเลยนะครับ ดูแป๊บเดียวก็ตอบได้แล้วเนาะ ข้อที่17นะครับ คลื่นน้ำนะครับ มีความเร็วเท่านี้ มีความถี่เท่านี้นะครับ เขาบอกว่าจุดที่ห่างจากแหล่งกำเนิดนะครับ เท่านี้กับเท่านี้มีเฟสต่างกันเท่าไหร่ ข้อนี้พูดถึงเรื่องความต่างเฟสแน่ๆนะครับ แล้วก็ความต่างเฟสโอเค เราไปทบทวนนะความต่างเฟสเนี่ย ก็จะมีสูตรอยู่ว่า2พายนะครับ ถ้าเรารู้ระยะ ก็จะใช้สูตรนี้ แต่ถ้าเรารู้นะครับ เวลาที่ต่างกัน เราก็จะใช้อีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรนี้ ในข้อนี้เนี่ยเราใช้สูตรข้างบนนะครับ เพราะว่าเราทราบนะครับ ระยะที่ต่างกันอยู่นะครับ สิ่งที่เราต้องหาก่อนเลยก็คือเราจะต้องหาตัว ความยาวคลื่นถูกไหมครับ ความยาวคลื่นเนี่ย ก็หาได้ง่ายๆนะครับ จาก v เท่ากับ f คูณ lambda lambda ก็เท่ากับ v ส่วน f นะครับ v ก็คือ 20 นะครับ เป็นเซนติเมตรนะ แสดงว่า lambda เนี่ยต้องได้เป็นเซนนะครับ ก็จะเป็น 5 ก็จะได้ lambda เท่ากับ 4 เซนติเมตรนะครับ เฟสต่างกันกี่องศานะครับ ก็จะได้เดลต้าเฟสนะครับ เท่ากับ2พายนะครับ เอา 40 ลบ 30 ส่วนด้วย 4 นะครับ เราใช้เป็นเซนให้หมดเนาะ ก็จะได้เป็นอะไรครับ 10 ส่วน 4 ก็คือ 2.5 ใช่ไหมครับ 2.5 ก็จะได้เป็น 5 พาย นะครับ 5 พายเนี่ยเราตีเป็นมุม ก็คือตีเป็นมุมเท่าไหร่คะ เราบอกว่า2พายเท่ากับ 360 ใช่ไหมครับ ถ้าเป็น 5 พายก็จะเป็น 360 ส่วน 2 พายคูณด้วย 5 พาย 180 คูณ 5 ชึบ 8 5 40 โอ้ 900 เนี่ย มีไหมช้อย 900 นะครับ เวลามุมเวลาดูว่าเฟสต่างกันเท่าไหร่เนี่ยนะครับ เราจะเทียบแค่ไม่เกิน 360 องศานะครับ ดังนั้นเราก็ต้องตัดไปก่อนนะครับ รอบที่ 1 360 องศานะครับ รอบที่ 2 ก็เป็น 720 นะครับ ดังนั้นเหลือเท่าไหร่ครับ ก็จะเป็น180องศาตอบข้อที่4นั่นเองนะครับ จดให้เรียบร้อยเนาะ ข้อสุดท้ายนะครับข้อที่18คลื่นต่อเนื่องนะครับ F ความเร็ว v หาแลมด้าชัวร์ๆนะครับ เขาบอก A มีเฟสเท่านี้ B มีเฟสกี่องศาถ้า B ห่างจาก A 1.2 เมตรนะครับดังนั้นเรื่องนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของความต่างเฟสอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นเดลต้าเฟสเท่ากับ2พายนะครับ เดลต้า x นะเพราะว่าเราทราบนะครับว่ามันห่างกัน 1.2 ส่วนแลมด้าแล้วเราก็หาแลมด้าก่อนนะครับตามสูตรแลมด้าเท่ากับ v ส่วน f แลมด้าก็คือ v คือเท่าไหร่ครับ20 f คือ10แลมด้าเท่ากับ2เมตรนะครับ เดลต้าเฟสมาก่อนเดลต้าเฟสก็คือ2พายนะครับคูณด้วย เดลต้า x ก็คือ 1.2 นะครับแลมด้าคือ2ชึบชึบตรงนี้ก็จะกลายเป็น 1.2 พายนะครับ เขาถามในหน่วยขององศาด้วยดังนั้นเราตีก่อนเนาะ ก็คือนะครับ2พายเนี่ยนะครับจะเป็น360ถ้า 1.2 พายก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ360ส่วน2พายคูณด้วย 1.2 พายนะครับพายตัดพาย คูณออกมาก็จะได้เป็นนะครับ216องศานะครับ เขาบอกว่าเฟสของ A เท่ากับพายส่วน6พายส่วน6นี้เป็นเท่าไหร่ครับ30องศาถูกไหมถามว่าเฟสของ B เป็นเท่าไหร่นะครับ ข้อนี้มันมีจุดที่สังเกตนิดนึงก็คือเราไม่ทราบว่าเฟส ใครมากกว่าใครเนาะดังนั้นเนี่ยเราต้องเขียนให้ครบก็คือเราจะต้องเขียนทั้งนะครับ B มากกว่า A อีกอันนึงก็คือ A มากกว่า B นะครับถ้าเป็นกรณี B มากกว่า A เราจับ B ลบ A นะครับเท่ากับ216ก็จะได้เฟสของ B เป็นเท่าไหร่ครับ ก็216บวกกับ30เท่ากับ246แต่ถ้าเกิดเรากลับใหม่นะครับเราให้เฟสของ A มากกว่านะครับ ก็จะได้ว่าเฟสของ B เนี่ยนะครับก็เท่ากับเอา30ลบด้วย216ก็จะได้เป็นลบ186นะครับองศา นั่นเอง โอเคนะเวลาตอบก็ ตอบ2คำตอบนะครับ ได้เป็น246กับลบ186นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ในเนื้อหากันต่อนะครับเปิดไปที่หน้าที่ เปิดไปที่หน้าที่19เลยครับ ในครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงหลักการของฮอยเกนเนอะว่าเป็นหลักการที่สามารถอธิบายพฤติกรรมของคลื่นได้ครบทั้ง4พฤติกรรมมีอะไรบ้างพฤติกรรมของคลื่น 1 สะท้อนนะครับสะท้อนจะใช้คำว่า reflection นะครับ หักเห refraction นะครับ แทรกสอด interference แล้วก็เลี้ยวเบนก็คือ diffraction นะครับ หลักของฮอยเกนก็มีอยู่ว่านะครับหน้าคลื่น จะทำหน้าที่เป็นตัวนะครับแต่ละจุดของหน้าคลื่นจะทำหน้าที่เป็นตัวสร้างคลื่นใหม่โดยคลื่นนั้นเนี่ยจะมีลักษณะเป็นวงกลมนะครับ ซึ่งมีอัตราเร็วและความถี่เท่าเดิมนะครับหน้าคลื่นใหม่ที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจากวงกลมเล็กๆๆเนี่ยนะครับหน้าคลื่นแต่ละวงเนี่ยนะครับ มา ลากเส้นสัมผัสเข้าด้วยกันนะครับเดี๋ยวหลักของฮอยเกนเนี่ยเราก็จะใช้อธิบายนะครับ ในทุก พฤติกรรมของคลื่นเลยโดยเฉพาะการ เลี้ยวเบนนะครับจำเป็นต้องใช้หลักของฮอยเกนอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็อีกหลักหนึ่งนะครับที่ใช้ในการอธิบายพฤติกรรมของคลื่นคือหลักของฮอยเกนเนี่ยเป็นหลักหนึ่งที่ใช้ในการอธิบายพฤติกรรมของคลื่นจะอธิบายได้ก็คืออธิบายร่วมกับหลักการซ้อนทับนะครับหลักของฮอยเกนกับหลักการซ้อนทับรวมกันก็จะใช้อธิบายนะครับพฤติกรรมของคลื่นได้หลักการซ้อนทับนะครับภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า principle of superposition นะครับ โอเคนะครับอันนี้ครูก็เขียนให้มันเวอร์ๆนะคลื่นเนี่ยนะครับมีพฤติกรรมหรือเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่ อนุภาคทั่วไปหรือวัตถุทั่วไปไม่สามารถทำได้ก็คือคลื่นสามารถอยู่ตำแหน่งเดียวกันพร้อมกันได้นะครับ อย่างอนุภาคเนี่ยนะครับเช่นอะไรดี ที่หยิบอะไรนะในห้องครู สมมุติว่าเรามีตำแหน่งอยู่ตำแหน่งหนึ่งอ่ะตำแหน่งตรงปากครูนี่ นะครับอนุภาคอื่นวัตถุอื่นอยู่ตำแหน่งนี้ได้ไหมได้ หนูต้องเอาอันนี้ออกไปก่อน โอเคนะ อยู่ตำแหน่งเดียวกันได้แต่ต้องอยู่คนละเวลานะครับแต่คลื่นเนี่ยสามารถอยู่ที่เดียวกันเลย ในเวลาเดียวกันได้อย่างนี้ยังไม่ถือว่าอยู่ที่เดียวกันนะเพราะว่าครูซ้อนกันอยู่แบบนี้แต่คลื่นเนี่ยซ้อนกันได้เลยนะครับนี่คือเอกลักษณ์ของคลื่นนะครับ ซึ่งเมื่อคลื่นอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยคลื่นจะเกิดการรวมกันนะครับซึ่งการรวมกันเนี่ยมีได้2แบบคือการรวมกันแบบเสริมกันกับการรวมกันที่มีการหักล้างกันนะครับ ไฮไลท์ไปก่อนนะก็คือว่าเวลารวมกันแล้วเนี่ยนะครับ คลื่นรวมจะมีการกระจัดของตัวกลางที่ตำแหน่ง 1 1 เนี่ยเป็นไปตามผลบวกของการกระจัดของตัวกลาง ที่เกิดจากแต่ละคลื่นนะครับ รวมกันเนาะ เราดูรูปทางด้านซ้ายนะครับเรามีคลื่น 2 ลูกนะครับเคลื่อนที่เข้าหากัน คลื่นเราจะเห็นว่าคลื่น2ลูกนี้นะครับมีทิศหรือเอาสันคลื่นเนี่ยเข้าหากันนะครับ เวลารวมกันแล้วเนี่ยนะครับมันจะได้คลื่นที่สูงขึ้นนะครับ แต่เมื่อคลื่นรวมกันแล้วนะครับมันไม่ได้รวมปุ๊บกลายเป็นคลื่นลูกเดียวตลอดเวลานะครับรวมเสร็จปุ๊บ แยกออกจากกันเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น เนาะรวมแล้วก็แยกออกจากกันนะครับ นี่เรียกว่าการรวมแบบเสริมกันนะครับ เมื่อคลื่นผ่านกันไปแล้วเนี่ยก็จะเหมือนเดิมทุกประการนะครับ อีกอันนึงก็คือการรวมที่นะครับเอาสันคลื่นมาเจอกับท้องคลื่น นะครับ คลื่นที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับรวมกันแล้วเนี่ยคลื่นจะลูกเตี้ยลงนะครับ ฟังใหม่นะการรวมกันแบบเสริมคลื่นจะลูกสูงขึ้นเพราะมันเสริมกันไงถ้าการรวมกันแบบหักล้างมันจะเตี้ยลงถ้าเกิดคลื่น2อันเนี้ย มัน มีความสูงเท่ากันเนี่ยพอรวมกันปุ๊บคลื่นที่รวมปุ๊บจะหายราบไปเลยแต่มันไม่ได้หายไปเลยเข้าใจไหมมันก็จะผ่านออกไปเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกนะครับ แปลกดีนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูแอนิเมชันสั้นๆนะกันจะได้มองเห็นภาพมากขึ้นเนาะไปดูได้เลยครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นกราฟิกเนาะของการรวมกันแบบเสริมกันนะครับ ชึบ ชึบ โอเคทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูการรวมกันแบบหักล้างกันบ้างนะครับ ให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ นี่เรียกว่าการรวมกันแบบเสริมนะครับ ล้าง หักล้างเนี่ยมันจะมีเส้นสีแดงตรงกลางเห็นไหมเส้นสีแดงนี้เป็นตัวแสดงคลื่นผลลัพธ์ที่รวมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับวิธีการรวม คลื่นลัพธ์เนี่ยรวมยังไงนะครับวิธีการรวมก็คือเราจะต้องวาดนะครับทีละตำแหน่ง แล้วดูว่านะครับแอมพลิจูดที่ตำแหน่งนั้นๆเนี่ยพอมันรวมกันแล้วเนี่ยมันได้ ผลลัพธ์เป็นยังไงโอเคเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวครูจะสอนละเอียดในชีตอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับลักษณะการ ซ้อนทับของคลื่นเนี่ยจะมีด้วยกัน2แบบคือการ ซ้อนทับนะครับหรือเราจะเรียกว่าการแทรกสอดเนาะแบบเสริม กับการ แทรกสอดแบบหักล้างนะครับใช้ได้2คำไม่ว่าจะใช้คำว่า ซ้อนทับ นะครับหรือการแทรกสอดก็ได้เนาะ แบบเสริมนี่คือเกิดจากสันคลื่นเจอกับสันคลื่นนะครับหรือจะเป็นท้องคลื่นเจอกับท้องคลื่นก็ได้นะครับ แต่การหักล้างแบบการแทรกสอดแบบหักล้างเนี่ยก็จะเกิดจาก สันเจอกับท้องนะครับกรณีเดียวเลยเนาะ มีข้อสังเกตว่าหลังจากนะครับ คลื่นเกิดการซ้อนทับหรือแทรกสอดกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยคลื่นก็จะเคลื่อนที่แยกออกจากกันเหมือนกับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือก็เหมือนกับตอนแรกที่คลื่นเคลื่อนที่นะครับเข้ามาเนาะ โอเคเดี๋ยวตรงนี้นะครับครูจะ สาธิตการวาดรูปให้ดูนะครับ ก็เขาก็ให้รูปร่างของคลื่นมาเนาะคลื่นอันนี้เนี่ยก็จะมีรูปร่างไม่เหมือนกันเนาะ ก็บอกว่าคลื่นดนนะครับคลื่นดนก็คือคลื่นทีละลูกหรือ2ลูกนั่นเองเคลื่อนที่เข้าหากันด้วยอัตราเร็ว10เมตรต่อวินาทีนะครับจงวาดรูปร่างคลื่นรวมที่เวลาถัดมานะครับ เวลาที่เขาให้ก็คือมี ทีละ 0.5 วินะครับไปดูพร้อมกันเนาะ 0.5 วินะครับเราก็ต้องรู้ก่อนว่า คลื่นเนี่ยเคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่าไหร่นะครับหามาเลย s เท่ากับ vt v คือ10ถูกไหม ก็จะได้5เมตรแปลว่าคลื่นลูกซ้ายก็ต้องวิ่งมา5เมตรนะครับคลื่นลูกขวาก็จะต้องวิ่งมา5เมตร เราก็นับเลยเนาะ1 2 3 4 5นะครับ วิ่งจาก4ไปหา9นะครับนักเรียนก็ใช้ไม้บรรทัดนะ ชึบ ก็วาดให้ตรงเนาะ รูปร่างก็จะเป็นแบบนี้ นั่นไง โอเคมั้ย ต่อมานะครับ อันนี้จาก21 21ลบ5เหลือ16ใช่ไหมครับก็จะอยู่ตรงนี้ เรียบร้อยนะครับวิ่งมา ก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะว่ามันยังไม่เจอกันใช่ไหมครับ ตลกจะไปวาดทำไมข้างบน ทำไมขอโทษทีนะครับ ทำไมเนาะ21ก็16นะครับ โอเคเบี้ยวนิดเบี้ยวหน่อยเนาะ ต่อมานะครับเคลื่อนที่เข้ามาหากันอีกก็เคลื่อนที่เข้ามาหาอีก 0.5 วินะครับก็แปลว่าขยับ มาอีก0มาอีก5เมตรนะครับเราก็ดูทีละลูกเอาลูกซ้ายก่อนเนาะ จาก9นะครับ9บวก5ก็เป็น14วาดมาเลย ส่วนลูกทางด้านขวานะครับ16 16ก็จะเป็น11ใช่ไหมครับ ซ้อนทับกันพอดีนะครับ ทีนี้ เราจะวาดคลื่นลับได้ยังไงเขาบอกว่าการกระจัดย้อนไปดูทฤษฎีนิดนึงนะครับ การกระจัดของแต่ละตำแหน่ง เท่ากับผลบวกของการกระจัด เดิมของแต่ละคลื่นใช่ไหมครับแล้วก็มาดู ตรงนี้เนี่ยนะครับ เราจะเห็นได้ว่า ตรงนี้ การกระจัด ของแต่ละลูกเนี่ยเป็น1แล้วมันซ้อนทับกันพอดิบพอดีนะครับดังนั้นตรงนี้การกระจัดรวมจึงต้องเป็นเท่าไหร่คะ เป็น2ถูกไหมครับ ก็กะให้ตรงกับ2หน่อยเนอะตรงนี้เป็น2เราดูอีกที่อื่นบ้าง เราดูที่14 14เนี่ยมัน0 0ทั้งคู่ถูกไหมดังนั้นเราจะได้เลยว่าที่14เนาะ มันจะอยู่ตรงนี้ เราจะไล่ดูทุกจุดก็ได้แต่ถ้าเราไม่ไล่ดูทุกจุดเนี่ยนะครับเราดูจุดหลักๆเราก็สามารถจะวาดได้ว่า นะครับคลื่นรวมเป็นแบบนี้ ทันไหมครับต่อมาไปดู ที่ตำแหน่งนี้บ้างนะครับตรงนี้เนี่ย อันนี้เป็น1ส่วนข้างล่างเป็น0ดังนั้นรวมกัน1บวก0ก็ต้องเป็น1นะครับ ดังนั้นคลื่นลัพธ์ที่ได้นะครับก็จะเป็นนี่ก็ลากต่อได้เลยเนาะชุบ คลื่นลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นตามเส้นสีเขียวนะครับโอเคนะต่อมานะครับที่เวลา 1.5 วินาทีนะครับ 1.5 วินาทีคลื่นทางด้านซ้ายก็จะเคลื่อนไปอีกนะครับจากเดิมอยู่ที่14ก็จะเป็น19ใช่ไหมครับ19แล้วก็ ลูกขวามือจาก10 11ใช่ไหมครับก็จะเหลือลบ5ก็จะเหลือ6นะครับ ก็จะแยกกันไปแบบนี้นะครับโอเคนะวาดลูกศรหน่อย พอเข้าใจเนอะนะครับ จดตามไปให้เรียบร้อยนะครับ อีกนิดนึง ไปดูข้อที่ 9 นะครับ ข้อที่ 9 ข้อที่ 9 บอกว่านะครับคลื่นดล2ลูกเคลื่อนที่ในทิศทางตรงกันข้ามนะครับโดยทั้งคู่มีอัตราเร็ว 1 เมตรต่อวินาทีนะครับ ถามว่ารูปใดสามารถวาดได้ถูกต้องเนาะ เมื่อเวลาผ่านไปแล้ว 3 วินาทีนะครับ นักเรียนลองทำดูข้อนี้ครูให้เวลา 1 นาทีนะครับ วิธีการทำก็คือนักเรียนก็ ลองวาดภาพคลื่นแต่ละลูกที่มันมาซ้อนทับกันก่อนนะครับแล้วก็วาด รูปร่างคลื่นรับอีก1คลื่นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวครูลองเฉลยนะข้อที่ ตัวอย่างที่ 9 นะครับ เขาบอกว่าคลื่นแต่ละลูกมีความเร็วเป็น 1 ใช่ไหมครับผ่านไป 3 วินาทีระยะทางก็จะต้องเป็นนะครับ1คูณกับ 3 ก็เท่ากับ 3 เมตรนะครับแสดงว่าลูกซ้ายจะต้องเคลื่อนไปทางขวา 3 เมตรส่วนลูกขวาก็จะวิ่งไปทางซ้าย 3 เมตรนะครับ อันนี้ก็จะไปอยู่ที่ไหนเนี่ย จาก 2 นะครับ 2 3 4 5 2 มันก็จะไปอยู่ที่ 5 ใช่ไหมครับ อันนี้คือลูกซ้ายนะครับส่วนลูกขวา 6 ก็ต้องมาอยู่ที่ 3 ถูกไหมครับ ทีนี้เวลารวมกันรวมยังไงนะครับให้เราดูจุดที่สำคัญสำคัญเช่น เราดูจุดตรงนี้นะครับ อันนี้เนี่ยมันทับกันเป๊ะเลยแสดงว่านะครับมันจะต้องบวกเข้าไปนะครับ ตรงกลางอยู่ตรงนี้ละ ต่อมาอันนี้นะครับอันนี้เป็น 0 รวมกับ 1 ก็ต้องได้ 1 ใช่ไหมครับ 0 รวม1ได้ 1 ตรงนี้ก็จะได้กราฟเป็นแบบนี้นะครับ ชึบ ชึบนะครับ โอเคอันนี้ตรงกับรูปอะไรเอ่ย ข้อ 4 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวคาบหน้าเราจะพูดถึงพฤติกรรมของคลื่นเนาะคาบนี้เราเข้าใจหลักก่อนว่าพฤติกรรมของคลื่นเนี่ยสามารถอธิบายได้โดยใช้หลักของฮอยเกนนะครับแล้วก็รวมกับหลักการซ้อนทับนะครับ ก็มีการบ้านนิดหน่อยแล้วกันนะครับไปดูข้อที่ 19 เนาะ ข้อเดียวพอไหมเนี่ย เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคาบหน้านะครับคาบหน้าเราจะขึ้นนะครับพฤติกรรมการสะท้อนนะครับเป็นพฤติกรรมแรกของคลื่นนะครับยังไงก็อย่าลืมไปทำการบ้านด้วยเนาะครับ โอเควันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ